เอ้ยไปอ่านประตูไหม
พอได้ปืนพอ พอได้ปืน ปืน
เข้าใจเด้อ เออ
พอได้กินกระยามันแพง
มีหยังบ่ให้แม่กินนะ มีหยังคือแพงแท้ดุ
ไอ้มันเป็นไอ้ไปช่วยอยู่ไกล เขาไปช่วยหันแขกปวด
ชื่อหยังน่ะ
มันเป็นไหนมันเป็นยังไงอะ
เนี่ยเหือแต่เหือตุ่ม ยังกินยังดุนะ
ไก่มันบอกแบบ
มาจะใช่นะ โอ้ยเฮียเลย เบิ่งแม่ให้บ่
มันไม่เยอะว่าจะจับ
โอ้ยอ่ะ
บัดตัวจะ
ขามมืดก็ยังบ่ได้เมื่อเลยพ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะเลิกแล้วสามทุ่มสี่ทุ่มเลยเนาะ ตอนนี้อยู่ไสดะ
เยอะมันไอ้แม่
อยู่บ้านไอ้เมฆ สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงสบายดีป้าลุงนี่ลูก
สวัสดีป้าดุ
อ่าป้าก่อนขนมนมมืองามสบายดีป้าลุง
สวัสดีป้าดุ
โดอีดาพาแม่ไปยังเหมือน
ไปไปข้างหมอ
ฮะ
ไอ้ชักตุบ
ไปยังนะ
ชักชักแขน
ชักแขนด้วยบ่ แขนหักบ่เป็นยังคือชักแขน
แม่ไปอยาก จับช้าง
อย่าไปเด้อแม่งกระสามาเด้อใช่ใช่อันน่ะอีดาไปเบิ่งหมอนะพาแม่ไปหาหมออยู่ใช้ดอก
อยู่ไกล
บ่ เพิ่นมีมีบ่น้องน้อยนะ
นี่
เพิ่นบอกว่าแนวใด
ผู้หญิง
ฮะ
เพิ่นเพิ่นบอกผู้หญิง
โอ้ยนะพี่บอกนะ
เพิ่นบอกผู้หญิง
เพิ่นบอกว่าผู้หญิง เออจักจักจักเดือนแล้ว
เพิ่นบอกผู้ชาย
เอาตกลงผู้หญิงหรือผู้ชายนี่
ผู้ชาย
แม่นบ่ ขนมชื่อถุงเท่าไรจะว่าชื่อแพงแท้ขนมนะ มาพี่เด้อมาพี่เด้อแม่กระสาบเด้อ
บอกเอาไปแล้วแม่แม่ซื้อ
เอาไปไอ้เมฆซื้อ ไปเลยพวกอ๋อมองอันหน้าห้องอันเพิ่นเนาะหน้าห้องคนไก่เนี่ย เพิ่นตากเสื้อผ้าไว้ นั่งถ่าพอเตียงอยู่ข้างนอกพอได้ มันเข้าไปห้องในเมฆเนาะฮ้อนไม่พี่น้อย อยู่ห้องเศร้า
กลับก่อนบัดนี้
มาเลยมาเลย เอ้ยกลับแล้วบ่
แล้ว
นอนพี่ไปยัง
ไปเด้อ สบายดีเด้
ไปไปว้าถ้าอุ่มได้หมูจักได้หมูเท่าไรบิวมานี่
อ ให้รุ่นให้รุ่น
ฮะ
ให้รุ่น
ให้รุ่นเท่าไรเด้บาทนี่
ให้รุ่นมาได้เท่าไหร่
อีด่าได้เท่าไรลูก
ได้เท่าไหร่ลูกบอกแม่ดู
วัน
ได้เท่าไหร่ละ
ฮะ
วัน
สิบพัน
สิบพัง
สิบพัน
เอ้ยสิบพันเมื่อปี บอกไอ้เมฆบอกเมื่อน่ะ
ดู
เมื่อก่อน เมื่อกันเด้อ
แม่เมื่อ
มาพี่อีหล่าขึ้นพี่
แม่แม่รีบไปทางนั้นละ
<laughs> เดี๋ยวจะไปขับรถบ่ ฮะมาพี่มาพี่ ไปไปกลับกลับป่านนี้เลิกเลยบิวตี้ยังนอนนะบ่ลูก
มาเลย
นอนได้ไม่ขายตูตามหัวเฮ้ยใช่ หนึ่งสองสาม
จับจับแม่ก็ยังกัน
นี่นี่แม่มาเลยนะตัวยังเหลือถุงเดียวจะซื้อเจาะบ่ได้ ไป ขึ้นเนอะขึ้นมันบอลนั่นเนอะมันบหนีบว่าขึ้นได้จ้ะนะ อ่ะขึ้นไป ขึ้นไปเด้อ นี่หัวยองจ้ะนี่เต็มจอเลยไป บ่เมื่อวะนี่
มาแหละ
นี่ อยู่ไม่เมฆบ่ อยู่ว่าไม่เมฆ เป็นยัง
เจ๊
ย่านยังน่ะ
อืมของไม่ยา
เฮ้ยเฮียเลยนะดูดูเลย บ่หมันแท้ น่าวิว ก็จะไปใส่ไหม
จะใช่ไหม
โดย
เลิกยังยังใช่ไหม
อุ้ยกา
ไม่ตึงไม่ตึงกระโปรงกัน
เฮ้ย เอาดึงไป เด้อ
ไม่กลุ่มไก่วะดิ
โดย
ไก่
นมข้าไก่
กลุ่มก็ไก่
อุ้ย
มันบอกแต่เพชรอันนี้
ส่งให้
มันกินบังดู
น้ำน้องบิวได้กินน้องบิวจับอยู่นะแม่นบ่
อ้าว
อ่า
จับ
แม่นบ่ลูกกองไม้พอพอเตียงบ่นะ
อืม
แม่นบ่ เพชรได้ลูก
ลูกเพชร
หืม
เขาบอกเพชรไปแม่
มันเพชรบ่
ไม่อย่าเปิดไฟมันแจ้งอ่ะ
มันแจ้งเป็นยังนะ
อ๋อเขาอยาก
ย่านยังแจ้งได้จากหมอยาก
มันจะเหนือบตา
ย่านเดิมตาเออคืออยู่แบบสิ
จนเกือบตา
มันกับบ่เห็นเจ้าแล้วอ่ะเหมือนแล้วอ่ะ
อืม
ไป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 นะเบิ่งเด้อมองได้ด่าซื้อขนมบอกคนเตียงเด้อ
อื
งานเจ้าของก็มีนี่
ม
งาน เอ้งว่ะไปห้องถามเจ้าลุงหยังลุงวันบ่บิว
อันนี้ทำคือกัน
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้
อืม
อันนี้อะไรทำมาชิ
เอิ้นถาม
อันนี้ทำมาชิ
อืม
อันนี้ทำมาชิยำยำยำ
แซ่บบ่ขนมขาไก่นะ
ครับ
ถุงจักพัน
ที่ฝัน
โอ้
สองพัน
สอง สองพัน
สองพันกีบ
สองพันสี่
ว่ายังยองไปก็ใช้ใช้ปืนเหยียกน้ำจะได้เด้
ได้
จักพันซื้อนะ
ฟัน
อะไร ไม่สิพันแท้
มาให้ ตั้งดังไป
แรงหลังบ่
ไปทางละ
มือ มือแกะมือไหน
แกชนะ
มือไหนสิแกะนะ
เมื่อนั้น
มือไหน
เมื่อนั้น
มืออื่นบ่ ซื้อจักพันปืนก็ได้ หาหนามาหาแม่ จักพัน
หาไป
พันขีดหรือพันบาท
พันกีบ
หกสิบพัน
พัน
โดย
หกสิบพัน
หกสิบพัน
ร้อยหนึ่ง
ได้หนึ่ง
ร้อยหนึ่งบ่บิว
ด้วยได้หนึ่ง แม่แม่ก็ไปเจอใส่กิน
หาเบิ่งเด้อ หาเบิ่งเด้อห่านเพิ่นเด้อเพิ่นปิดแล้วบ่ มาสิเบิดหมื่นแม่มกล่องหนึงก็ยังบ่เบิดน่ะ
ค่ะ
เอ้ยจะเออกินเบิดไหมลูก กินซะ อ่ะขนมแม่ถือให้นะ
เผ็ด
นี่กินนมซะกินนม
น้ำเนาะ
อืมอืม
น้ำกันเนาะ
อืมอืมกินน้ำกินน้ำ ใจปะน้ำอ่ะ หวานบ่คือมันลูก
หวาน
หวาน รสจืดแต่ว่า ไผทวงเจ้าหัวหยองแท้ว่ะ ว่าเอ้ยหมอบ่
ด้วย
อืม
นอนแน่นอน เอายังอ่า
หัวหยองคือสาวพรบ่เพิ่นว่าบ่
เออ
อ่าสาวพรสองบ่นี่กะ อ๋อได้เขาเลิกแล้วเลย มื้อนี้เจ้าคือบ่นอนเว้นมื้อนี้
ถ้ากินน้ำก่อนเนอะเราอยาก
กินแล้วแล้ว
แม่แม่กินน้ำก่อนเนอะเอาไป
โดย
นั่นไป
เอา มันแม่แม่จะเบิ้งเลยเด้อ
อืมโอ้
เออน้ำน้ำปวดใจเอาแหละ
อืม
แม่จะเบิ้งเลย
อ่า ชิว
เออ
จักโมงสินอนนี่บ่แดงนี่
เพิ่นปิดเลย
หึ
เอาจากหนักกัน
ปิดเลย จักโมงจะสินอนวะบอกแม่ดู
เพิ่นเพิ่นเพิ่นปิด อ่ะ
อย่าเฮ็ดลูกหลานมันเปื้อนอย่าเฮ็ดเตียงให้ในรถเปื้อน
ถ้าผิวกันเด้อพี่น้อง
อืมคิดดิ
อืม
ตาผิวนะพี่น้องผิวแบบได้ผิวนะบางทีผิวงามบ่คือคิดได้
เอ๊ะ น้ำน้ำ
งามบ่ เอองามแต่ช่วงน้ำร้อนแต่เจ้านะ ร้อนยามหนาวก็แตกเบิดคือเก่า เอาดอก อนุมอนุมบำรุงหน้าบ่ ไม่บำรุงท้องบ่ กินเบิดแก๊สนี่พอเด้อนมเด้อ เด้อ
ว่า
มาพอถามพอเตียงดูพอเตียงบ่มีเงินนะ ถามดู เตียงมีเงินบ่ฮะ
เป็นยังไงวะ
ไม่รู้
นี่
มีหลายบ่
ยายวะ
บ่หลายพอได้ซื้อนมให้ลูกนี่นะ
อ่า นุ่ม
จังหน่อยก็จังหน่อยก็พ่อ น้องจะเกิดมาจะก็พ่อว่าให้น้องกิน
บ่
บ่ได้
จะบ่จะบ่ขี้บาปน้องบ่ค่ะ เอาดอก บ่ขี้บาปอ้าได้เอามาเลยแม่สิให้แม่ตู้น้องพิงเด้อให้น้องพิงมือเลี้ยงเด้อ ให้บ่ ให้น้องพิงเนาะ
ไม่เรื่อง
เอามือเอื้อน้องพิงพอแล้ว
อืมเรื่องไง
เลี้ยงน้องน้อย อืม
คือไม่
ขนมอีดะไอ้ยะ
คือไม่
ขนมปังขนมไข่
คุณใครมาได้ใจไหม
น้ำชาวน้อย
ฉันนั่ง
เลย
ฉันนั่ง
เลย
อยากกินขนมนั่นเลย
นมยังลูก
ขนม ขนมดีรสดี
นมใกล้ๆนี่
บัวขนมรสดี
เออมากินอยู่เพื่อนลูกหล่ะมันเปื้อนรถพอเตียงเอ้าตัวอีกเลย
แม่มันตำมันตำ
นี่นี่แม่หนังจะไหนก็ได้ลูกเช็ดถุงแม่ฮะมากินอยู่เพื่อนเด้อมาฝากประตูเด้อ
ไม่ไม่แต่ว่ามันตกอีกแล้ว
แต่เพิ่งแต่เพิ่ง จะไปชื่อยังมาฝากประตูอะ อะ ชื่อนะ นมก้อนเดียวนะ ไม่ตู้เลยหาไม่ตู้กินยัง
กินขนม
น้องกินน้ำกัน ฝันเข่งบ่ ไม่ตู้เรากินไม่ได้แล้วมันหวาน บ่บ่นมนะลูกบ่ได้ถิ่มกล่องฮะ
หวาน
ถิ่มกล่องมันบ่
หวานอันนี้ นมหวาน
อืมนมหวาน ใช้เครื่องบิวไก่บ่วันนี้ โอ้ <laughs> ตกอีกแล้ว
ยังว่า ช่วงมันตกก็ช่วง ช่วงก็
เฮ้ย
แล้วก้มหน้าหัวจะทำมัน
เฮ้ยทงแม่ลูก
มันตกแล้ว
อืมอืม
เฮ้ย
พอพอจะว่ามันตกแล้ว
ใช่ใช่
ได้เหรอ
อืม
ว่า
ตะเบิ้งตะเบิ้ง
ตกแล้ว
ยัง
ปุ๊บ
เอามาทันได้ตก
ตัวเห็นเอ้าอันนี้เอ้า
มันตกแก
อันเดิมเขียวฮักเกอร์ อ่ะ เอาใช้ธงแม่ลูก เอาใช้ธงไว้ใช่ เออฉันแหละเฮ้ย ห่อแล้วบ่ทางมันโคกนะ
ฮันน
ฮะ
ฮันน
เบิ่งเด้อลูกมันเดินทางมันโคกเด้ ใส่ก็
เนี่ยเนี่ย ไม่ได้
หืม
ไม่ไม่ไม่จะเบิ่ง เอาดีใจ เบิ่ง
เจ้าเจ้าอยู่บ้านหยัง
แม่แม่ วัดทองไง
เมืองหยัง
มือฟัน
มึง
แขงหยัง
สารเขต
เออเจ้าไปลูกไผ
ยัง
พอเตียงหยัง
ยังฉันแนว
หมูติงใช่ไหม
พอเตียงเดียว
นี่นี่น่ะนี่น่ะโอ้ย นี่น่ะ
มันเมียนนี่นี่
มันได้นี่
บ้านยัง
บ้านเนี้ย
มันคุกไง
มือพ่อชวนนักเขต
มือพอดเก่งกับมันเก่ง
มาอุทุมพร
มือปุกพรจะบอลนักเขต
แข็งดุแข็งน้ำ
แขกนอนนักเขต
แข็งแข็งกับมันเขต
แขกนอนนักเขต
เลย อ่ะเอาหอดทางบ้านเฮาเลยละไอ้บ้านนี่มาเจอกันอยู่กันเด้อสวิว มาได้บ่นี่
มาเตียว
มาแล้ว
มาเจ้า
อืมดิ เงียนแน่เนาะ
มาตู้เลย แต่ปืนก่อน
แต่พี่
อ้างบ่ ไปไปอ้างไปดู
เขาได้ปืนพอ เขาได้ปืน ปืนสีแดง
ชบ เป็นหนาไอ้ตาแง่เอ้ย
ไปเอาไปเอาปืนกันเลย
เอาปืนกันเลย เฮ้ยเฮ้ยลงมาลงมา
ทางในบุญ
ลงมาเอาอุ้ย
พ่อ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 จะบังพ่อตัว
โอ้ย
พ่อพ่อจะบังพ่อตัวเกี่ยวจะบัง
เจอสิตกไอ้นี่ฮัน
เฮ็ด เฮ็ดเลย
ไปลงมา
ยาย
แต่การลงมาได้ป่ะนี่
บืนน่ะจังแกเด้อเด้อ
ไม่ปืนนี่
โอ้โอ้ลงยากแค่นี้
นักตูดจักอันนี้
จับ
ใช้ขนมได้ใช้ขนมบ่พ่อแกะนี่เอาขนมพูให้ตู้ใช้ใช้ใช้
โอ้ยโอ้ย
เออ
ป้า
เฮ้ย
ป้า
อ๋อ เข้าใจเด้อ เออ
เขาได้ปืนกว่าจากฉีดน้ำไป
โอ้ยบ่อื่นนี่ลูก มันนี่แมงกะสาบสิมาดิ่นน้ำย่าน บ่เอาเด้อ
เบิ่งเบิ่งมาเบิ่ง
บืนยังแกะลูก
มาดิ ดูเบิ่งไหม
ไม่ไม่ยิงมืออื่นเลย
อืมมีบืนยังแกะลูกบืนยังแกะ
มันต่อว่าได้บ่หุ่งกลางคืน
อืมน่ะสายมันขาดน่ะต้องใช้ไพ่เด้อ ให้ประตูเชื่อมใช้กับไพ่เด้อ
ใส่ สายมันอีกนี่เสียบกับหูมันนี่ นี่ นี่ละหูมันนี่มันเห็นหูใส่แล้วมันมืดนะมืดยังใส่เนาะ
อืมอื่นยังแกะลูกเด้อ
อืม
อืมมีสายพายน้ำ
สายก็อีกชบสายโอ้เพื่อเช็ดแล้ว
ไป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  เออเนาะ เดี๋ยวเลย เฮ้ยอ้าวแม่มนี่เอากินทั้งหมดเนี่ย
เดี๋ยวจะเอานี่
บอกแกะ
เอาอยู่
เผื่อสิโตได้เอาดูอ่ะมือนี่แกะมื้อเช้า แม่มเด้อนี่
โมแมน
นี่ค่ะ
กินขนม
ฮะ
ขนม
บ่กินเต่าล่ะ
กิน
บ่
กิน
กินเฮ็ดหยัง
อยากได้
ใหญ่แล้ว ฮะ
อยากกินน้
บ่ใช้มึงในสายมันโตบ่ได้มันบ่มีสายมันน่ะ จะพายบ่ได้มันเห็นบ่
ำไทย
บ่ได้บ่มีสายมันวืนเงินมันเห็นหุ่งก่อน
อ้าไม่ตู้ด้วยฮะใช่ไม่ตู้นะ
ถอดเอาเกือบสีชมพูนะผูไว้แล้วเทิงหู
ไปเบิ่งนู่นน่ะ
ชื่อชมพู่โตนะ
ได้เลย
ไปเบิ่งนู่นน่ะ
ต่อไปดิ
ป้าชื่อชื่อชมพู่จิตโตนะ
เด้อ
ชื่อชมพู่โตนะ
โอ้ลูก
โอ้ <laughs> ตอลาดินี่
โอ้ยยาย
แต่
เหรอ
ยายล่มแล้วนี่
ละเริ่มเลย
โอ้ยายลมแล้ว
แต่ละเริ่มเลย
อืม
แต่ละเริ่ม
ยายล่มแล้วนี่อ้าวไม่ตู้ไป
ไปเอาบงมีตู้เด้อ
ปืนสีแดง สีแดง